สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ หลายคนมาพูดถึงสวรรค์นะครับอยากไปสวรรค์จังนะเพราะว่าสวรรค์นะตามในคัมภีร์นะครับในหนังสือนะพรรณนาไว้มากมายนะถึงความนะวิจิตรสวยงามนะของสวรรค์เป็นดินแดนที่คนดีอยากไปอยู่นะครับเป็นสุคติภูมินะครับภพหนึ่งที่มีการกล่าวไว้ในพุทธศาสนานะครับ แต่ว่าความทุกข์ก็ไม่สามารถนะครับนะที่จะดับไปได้นะบนสวรรค์โอ้ทำไมนะเทพเทวดามีวิมานมีเครื่องแต่งกายอาภรณ์ที่สวยงามนะครับนะมีสิ่งที่สมปรารถนาตั้งมากมาย นะครับแล้วความทุกข์ของเทวดาบนสวรรค์ต่างจากมนุษย์หรือไม่นะครับ และอะไรจะดีอะไรจะประเสริฐเลิศกว่าการได้เกิดบนสวรรค์ นี้น่าสนใจนะเพราะหลายท่านเนี่ยได้ยินว่าโหไปสวรรค์นี่นะหลายท่านก็บอกเอ๊ะอยากไปนะสวรรค์ เอ่อถ้าเรามองอย่างนี้นะครับนะเรานึกถึงคนที่ เหมือนกับว่าเกิดในโลกใบนี้นะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน นะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนานา เกิดมาในแวดวงนะคน ที่ ได้รับการยกย่องนะครับเกิดในวงตระกูลที่ดีอย่างเงี้ยนะสมมติในโลกมนุษย์นะเราก็พอเปรียบเทียบได้ว่าเออนะบางทีจึงมีคำเปรียบเทียบว่าโอ้โห เหมือนลูกคุณหนูลูกเทวดาเลยนะก็แปลว่า เทียบเคียงนะถึงความสุขความสมบูรณ์นะความสมหวังนะครับ แต่ลูกเทวดาในโลกมนุษย์เนี่ย มีความทุกข์ไหมมีนะความทุกข์จากสิ่งที่บางทีไม่สมหวังเช่น อาจจะตัวเองรวยอยู่แล้วนะมีทรัพย์สินเงินทองอยู่แล้วนะมีสถานภาพดีอยู่แล้วนะแต่เวลาออกไปในสังคม ก็ไปเปรียบเทียบถูกไหมนะไปเปรียบเทียบกับเพื่อน ไปเปรียบเทียบกับญาติพี่น้องนะครับก็ไปเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร นะใครสวยกว่าใครหล่อกว่านะใครมีเครื่องอาภรณ์ดีกว่าใครมีบ้านเลิศหรูกว่า นะใครมี สถานภาพนะบางคนก็เอาเรื่องของการศึกษามาแข่งขันกันบางคนก็เอาเรื่องของเงินทองเอาตำแหน่งสถานภาพนะมาแข่งขันกัน ก็เกิดความทุกข์นะถ้าเราถึงเนี่ยคือความทุกข์ของคนรวยนะที่เกิดมาแล้วเป็นลูกคุณหนูเป็นลูกเทวดานะ ก็ยังมีความทุกข์ ความทุกข์อีกประการหนึ่งนะครับของคนรวยนะที่เกิดมานะครับในวงตระกูลนะที่ดีนะชนชั้นสูงเกิดมาที่เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัตินะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะมีคฤหาสน์มีรถยนต์มีเครื่องประดับแต่งกายหรูหรามากมาย บางคนผิดหวังความรักนะ บางคนนี่ไม่สมหวังความรักนะไปรักคนนั้นแต่ไม่ได้สมหวังนะครับ คนที่รักนะเราไปรักเขาเขาไม่รักเรา คนที่ เอ่อ เขารักเราเราไม่รักเขา อะไรวุ่นวายประมาณนี้แหละครับ นึกภาพออกไหมครับ แล้วสุดท้ายไม่สมหวังฮะ หาคู่ไม่ได้ บางคนไม่สมหวังเรื่องของคู่ครอง บางทีมองออกไปอีกแล้วนะ เห็นเพื่อนสมหวังนะ เพื่อนมีทั้งโอ้โหทุกอย่าง perfect สมบูรณ์แบบหมดนะครับนะ ทั้งรูปร่างหน้าตาโอ้โหมีแฟนมีคู่รักสมหวัง แต่เราผิดหวัง เราไม่สมหวัง นี่คือความทุกข์นะของคนที่ดูเหมือนว่าเกิดมาเป็นลูกคนรวย เกิดมาในวงตระกูลดีนะ ชนชั้นสูง เกิดมาเพียบพร้อมด้วยสมบัตินานานะครับ เพียบพร้อมด้วยเงินทองนะ เพียบพร้อมทุกอย่าง นั่นแหละคือความทุกข์ มันความทุกข์ไม่ได้แบบว่าเกิดมาแล้วนะ ดูเหมือนเปลือกภายนอกสมบูรณ์พูนสุขนะ ไปด้วย เอ่อ ชื่อเสียงเงินทองวงตระกูลนะครับ บางทีมันมีความผิดหวังจากความไม่สมหวัง การเปรียบเทียบนะครับกับเพื่อนกับญาติพี่น้องนะครับ แล้วมันเกิดความรุ่มร้อนขึ้นในจิตใจ เกิดเป็นความอิจฉาริษยานะ เกิดเป็นความเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าเป็นปมนะ จะรู้สึกต่ำต้อยนะ หรืออย่างไร ถ้าเราเทียบเคียงลักษณะสิ่งที่ผมเล่าไปในโลกมนุษย์เนี่ย เราก็จะพอเข้าใจว่าบนสวรรค์นะ สมมติว่าเรามีโอกาสไปเกิดบนสวรรค์ บนสวรรค์ก็เป็นแบบนี้แหละครับ มีเทพเทวดา มีเทพบุตร เทพธิดา นะ มีคนสวยงาม นะ มีรูปลักษณ์ที่ดี นะ แต่ว่าก็มีการเปรียบเทียบกัน มีการแข่งขันกัน นะ ใครอาภรณ์เด่นกว่าใคร เหนือกว่าใคร ใครมีวิมานใหญ่กว่าใคร มีรัศมีสวยงามกว่าใคร หรือพูดภาษาง่ายๆก็คือเทพเทวดาก็จะมีความไม่พอใจในสถานภาพของตนเองบนสวรรค์ได้เหมือนกัน นะ มีความรู้สึกว่าตัวเองแย่กว่าคนนั้น วิมานฉันเล็กกว่าเขา นะ สีเสื้ออาภรณ์ชั้นรัศมีสู้เขาไม่ได้นะครับ อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของความรักนะ เทพเทวดาถูกไหมฮะ เทพบุตรกับนางฟ้านะ ไม่สมหวังในความรัก เขารักฉัน ฉันไม่รักเขา ฉันรักเขา เขาไม่รักฉัน วุ่นวายอยู่กับเรื่องพวกนี้ มีความผิดหวัง มีความไม่สมหวัง ทั้งที่อาจจะเกิดในวิมานหลังใหญ่ มีอาภรณ์เครื่องประดับอะไรมากมายนะครับ มีความสวยงาม ใช่ไหมฮะ แต่ว่าไม่สมหวัง ก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นได้เหมือนกันในเทวโลกนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่มนุษย์โลกกับเทวโลกมีความแตกต่างกันเนี่ย ในเรื่องของกายหยาบกับกายทิพย์ แต่ว่าเรื่องของจิตใจความทุกข์ บางทีก็เรียกว่าถ้าไม่แตกต่างนะ ถ้าว่า เอ่อ ผู้คนที่ เอ่อ ไม่เคยฝึกฝนเจริญสติภาวนามาเลย ก็ไม่สามารถส่องเข้าไป เห็นจิตใจตนเองถึงต้นสายปลายเหตุของความทุกข์ มันเกิดจากเหตุอะไร นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยอยากไปเกิดบนสวรรค์ เพราะคิดว่าทุกอย่างสมบูรณ์ perfect มีวิมานอันเป็นทิพย์ มีอาหารเป็นทิพย์ มีเครื่องแต่งกายอาภรณ์ที่เป็นทิพย์ มีสิ่งสวยงาม ดนตรีขับกล่อมประโลมอยู่ตลอดเวลา นะครับ ก็คิดว่ามีความสุขแล้ว นะ แต่ว่าพอไปอยู่จริงๆ อ้าว ทำไมไม่สมหวัง ทำไมวิมานหลังเล็กกว่าเขา นะ ทำไมเครื่องแต่งกายอาภรณ์รัศมีสู้เขาไม่ได้ นะ ทำไมฉันรักเทพบุตรตนนี้นะ หรือว่าฉันไปชอบนางฟ้าตนนี้ แต่ว่าเขาไปชอบคนอื่น ก็คือความผิดหวัง เมื่อเกิดความผิดหวังมันก็ตามมาซึ่งความทุกข์นั่นเองนะ ความเศร้าโศก ความพัดพรากอะไรนะ ต่างๆนานา หรือในกรณีที่สมหวังก็เหมือนกันนะ สมมติว่าไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาสมหวังนะ อยู่ครองคู่กันอยู่บนสวรรค์ เกิดมีใครนะต้องไปเกิดนะ เพราะหมดบุญแล้วบนสวรรค์ เกิดความพัดพรากอีกแล้วนะ พอเกิดความพัดพรากก็เกิดความเศร้าความทุกข์ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นต้นตอของทั้งหมดทั้งปวงของการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ว่าบนโลกมนุษย์หรือบนสวรรค์เนี่ย นะ ถ้ายังจะต้องมีนะครับความทุกข์ก็คือความไม่สมหวังความพัดพรากนะ ความไม่ได้ดังใจเนี่ยนะครับ แน่นอน มันก็จะเกิดความทุกข์ได้ มันในพุทธประวัตินะครับ บางทีเราฟังเรื่องราวนะว่าเอ๊ะทำไมนะชาวสวรรค์นะทำไมถึงลงมาโลกมนุษย์มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะมากราบไหว้นะครับ มาฝึกฝน เพราะว่าเขามีความทุกข์ ก็เหมือนมนุษย์นี่แหละครับ มนุษย์คนรวยๆนะครับ ไฮโซทั้งหลายนะที่สมบูรณ์แบบนะด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกบ้านคฤหาสน์รถยนต์เฟอร์นิเจอร์นะครับ เครื่องประดับมากมาย เขาก็มีความทุกข์ของเขา เพราะจากความที่ไม่สมหวัง ความผิดหวังนั่นเอง มันอะไรที่ดีล่ะครับ ในพุทธศาสนานะครับ พระพุทธเจ้านะครับ ได้ตรัสสอนไว้ว่าสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ประเสริฐกว่า เลิศกว่า ได้ ได้การที่ไปเกิดบนสวรรค์นี่คืออะไร ก็คือการบรรลุธรรมนะ พระพุทธเจ้าสอนว่าบุค บุคคลใดนะครับ ได้บรรลุธรรม คำว่าบรรลุธรรมก็คือได้ดวงตาเห็นธรรม ก็คือฝึกฝนเจริญสติภาวนาบนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ แล้วสามารถจะบรรลุธรรม คือไปเห็นอริยสัจสี่ เห็นว่าทุกข์มันมีเหตุแห่งการเกิดทุกข์ และเดินบนเส้นทางที่ดับทุกข์ และเห็นซึ่งการดับทุกข์ได้ คือเห็นครบสี่ประการนะครับ คำว่าเห็นอริยสัจสี่ คือเห็นครบสี่ประการนะครับ คือเห็นทุกข์ เห็นสมุทัย คือเหตุแห่งการเกิดทุกข์นะครับ เห็นนิโรธ คือความดับของทุกข์ และเห็นมรรค มรรค อันนี้ก็คือย่อมาจากอริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นเอง เห็นทางซึ่งถึงความดับของทุกข์ได้ ถ้าเห็นสี่ประการนี้ได้พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกไว้นะครับว่าเลิศกว่าประเสริฐกว่าได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ บนแผ่นดินโลกเลิศกว่าประเสริฐกว่าการได้เกิดบนสวรรค์ ไม่น่าเชื่อนะครับนะเป็นสิ่งที่น่าสนใจจึงมาเล่าสู่กันฟังนะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดให้ฟังแล้วว่า นะถ้าเราเบื่อโลกมนุษย์นะโอ้โหเต็มไปด้วยคนทุศีลนะมองไปทางไหนก็มีแต่คนไม่ดีคนผิดศีลห้านะคนที่ไม่รักษาความดีนะบางทีไม่มีฮิริโอตปะไม่ได้ละอายไม่ได้เกรงกลัวในการทำบาปกรรมเลย นะหลายคนเรามองไปโอ้โหนะเป็นลักษณะของการทำความชั่วที่หน้าด้านด้วยซ้ำไปเพราะเขาไม่กลัวเขาไม่เชื่อเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิดซึ่งหลายครั้งเราบอกว่าโอ้โหมันสงสัยจะถึงกาลกลียุคแน่เลยนะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมองไปโอ้โห เลอะเทอะสกปรกไปหมดไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีศีลห้าไม่รักษาศีลห้าทั้งสิ้นไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อเรื่องสวรรค์นรกนะไม่เชื่อกฎแห่งกรรมนะทำชั่วกันไปทุกวี่ทุกวันเวลาเราเห็นเราเบื่อหน่ายใช่ไหมโอ้โห น่าเบื่อนะไม่อยากอยู่เพราะมันสกปรกเลอะเทอะเพราะเราเป็นคนรักความสะอาด <laughs> คนที่รักษาศีลห้ารักความสะอาด ก็คิดว่านะอยากจะหนีไปบนสวรรค์ นะไปเทวโลกดีกว่านะไปเกิดเป็นสวรรค์นี่ดีกว่า แต่ไปเกิดบนสวรรค์ก็มีความทุกข์นะครับนะความทุกข์จากการไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ยสถานภาพนะแบบเดียวกันคือส่งจิตออกนอกเทพเทวดานะครับเทพบุตรนางฟ้าก็ส่งจิตออกนอกไปดูไปเปรียบเทียบ วิมานฉันเล็กกว่าเขาอาภรณ์รัศมีฉันน้อยกว่าเขา นะครับโอ้ ฉันรักเขาเขาไม่รักฉันนะฉันไม่รักเขาคนนั้นมารักฉันวุ่นวายไปหมด คล้ายๆโลกมนุษย์แบบเนี้ย มันสิ่งที่เลิศประเสริฐกว่าก็คือการเจริญสติภาวนาแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมหรือในพุทธศาสนาเรียกว่าการบรรลุธรรมนั่นเองนะครับซึ่งพระพุทธเจ้านะได้ตรัสบอกว่าประเสริฐเลิศกว่าการได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิบนโลกหรือการได้เกิดบนสวรรค์ ซึ่งฟังแล้วก็น่าสนใจนะครับนะมันทุกท่านมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ พบพุทธศาสนา ก็รีบขวนขวายไขว่คว้าเพราะเส้นทางนะต่อให้ท่านยังปรารถนาไปเกิดบนสวรรค์ ท่านปรารถนาจะไปเทวโลกเส้นทางสู่เทวโลกและเส้นทางสู่มรรคผลนิพพานเป็นเส้นทางเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า เส้นทางนะครับที่สู่ มรรคผลนิพพานเนี่ยสูงไปกว่านั้น สูงไปกว่านั้นก็คือว่า เมื่อเราละบาป ถูกไหมฮะเมื่อเราละบาปก็แปลว่าเราไม่ไปทางอบายทางต่ำ เมื่อเราทำบุญนั่นแหละคือไปทางสวรรค์ และทำจิตให้บริสุทธิ์คำว่าทำจิตให้บริสุทธิ์ก็คือให้เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดเรากำลังย่นย่อภพชาติให้สั้นคือชาติที่เหลือของเราปิดประตูอบายภูมิไปสู่เทวโลกแต่เห็นโทษของการเกิดแม้แต่ในเทวโลกในสุคติภูมิว่ามันก็หนีไม่พ้นความทุกข์ นึกออกไหมครับนั้นก็ทำจิตให้สูงขึ้นจนจิตบริสุทธิ์หมดสิ้นเชื้อแห่งการเกิดนะครับก็ถึงนิพพาน นี่แหละครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะว่าทุกท่านเนี่ย นะสามารถ นะที่จะฝึกฝนได้เพราะว่า ในตำราพระไตรปิฎกยังบอกเลยนะครับนะว่าพวกเทพเทวดา ที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยนะครับ เขาก็มีความทุกข์อะนะที่เล่าให้ฟังนะถ้าเรานึกเปรียบเทียบก็เหมือนคน บนโลกมนุษย์อะ เราก็จะเห็นว่าชนชั้นบนคนรวย ไฮโซเนี่ยเขามีความทุกข์นะ บางทีเขามีความทุกข์มาจากคู่ครองเขามีความทุกข์มาจากการงานของเขาเขามีความทุกข์มาจากลูกหลานของเขา รู้ไหมเขามีความทุกข์มาจากเพื่อนฝูงของเขาเห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่าสังคม มนุษย์เองเราก็จะเห็นแล้วว่าแม้แต่คนที่เกิดมาดูเหมือนกับสมบูรณ์ perfect มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายมีเกียรติยศชื่อเสียงเขาก็มีความทุกข์ของเขาบางคนเป็นผู้นำเห็นไหมหน้านิ่วคิ้วขมวดนะหาความสุขไม่ได้เลย นะเพราะว่าอยู่บน ตำแหน่ง นะอยู่บน ความรับผิดชอบ นะที่มันหนักหนา แล้วปล่อยวางไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า ไม่เจริญสติภาวนา นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขายังไม่สามารถบรรลุธรรม ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมได้ เราเทียบเคียงอย่างเงี้ยกับ ชาวเทวโลกนะชาวสวรรค์เนี่ยนะก็ลักษณะคล้ายคลึงกัน นึกภาพนะครับนะเพราะฉะนั้นตราบใดก็แล้วแต่ที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาตราบใดถ้ายังไม่สามารถเจริญสติภาวนาบนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการและได้ดวงตาเห็นธรรมหรือบรรลุธรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังสู้ นะผู้ที่เกิดมาแล้วเจริญสติภาวนาบนเส้นทางสายกลางและบรรลุธรรมซึ่งพระพุทธเจ้ายกย่องมากกว่านะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ